สวัสดี พวกเราทั้งหลาย ต่างคนต่าง พากัน มาที่วัดธรรมคุณ ในระยะเทศกาล ที่เรียกว่า บวช สวดลักขีบวชชีหมื่นคน เวลานี้ ก็เลยหมื่นพระแยะแล้ว ได้กำไร ปีนี้ได้กำไร มาจาก อเมริกา มาจากแคนาดา มาจากออสเตรเลีย มาจากที่ต่างๆทั่วเมืองไทย ก็ได้มา โมทนาส่วนกุศล ที่ได้ตั้งขึ้น เพราะว่าการตั้ง เขตการที่ จะ บริจาคให้เป็นเนื้อเป็นน้ำ เพื่อที่จะได้ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา นี่เป็นเรื่องสำคัญ พระพุทธศาสนา ได้สืบต่ออายุกันมา ถึง 2,563 ปีมานี้แล้ว ก็นับว่า พระพุทธศาสนา ได้ขยายไปทั่วๆต่างก็ได้รับคำสั่งสอน ที่ถูกต้อง ที่งดงาม เพราะอะไร เพราะว่า พระพุทธศาสนา สอนเน้นหนักไปทางการทำสมาธิ เวลานี้ คนขาดสมาธิไปเยอะ ก็เลย มองข้ามศีลธรรมไป เราจะต้องกู้ สิ่งที่เป็นอารมณ์ ทำให้เราต้อง เสีย เวลาเสียเงินเสียทอง เสียอะไรไปหลายอย่าง แต่ ถ้ามีพระพุทธศาสนา ไว้ในใจของเราแล้ว เราก็จะได้ จัดให้ เป็นระบบ เพราะว่า บุญกุศล จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อ ผู้นั้น ได้เสียสละ เงินทองข้าวของทรัพย์สินสมบัติอะไรก็ตาม การเสียสละนั้น เป็นการเสียสละเพื่อตัวของเขาเอง คนเราที่เกิดมานี้ จะเกิดมาแล้วก็ตายไป อยู่อายุไม่ได้ยั่งยืน แต่ว่า ถ้าเราสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีสร้างบุญแล้ว จะยั่งยืน เพราะว่า เวลาคนตายนั้น ร่างกายตายไปก็จริง แต่ ใจ ไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย ใจนี้ จะเป็นอิสระ ร่างกายถูกเผาไฟไป แต่ว่า จะมาเผาเอาบุญกุศล จากจิตของผู้ที่ บำเพ็ญบุญกุศลนั้น ย่อมไม่ได้ เป็นคนละเรื่อง เมื่อ อารมณ์ มันเกิดขึ้นชั่ววูบ หรืออารมณ์เกิดขึ้นชั่วขณะ แต่เรา ก็จะต้องพิจารณา ว่า เมื่อมีคนมา แจ้งว่า จะสร้าง บุญกุศลความดี ก็พิจารณาว่า จริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็ถูกหลอกลวงไป ถ้าจริงก็เป็นสิ่งที่ จะ ติดตนตามตัวเราไปได้ ทุกภพทุกชาติ การบริจาค จึงเป็นการที่ ถูกต้องในการที่เสียสละ ออกไปเป็นชิ้นเป็นอัน เมื่อเสียสละออกไปแล้ว ไม่ใช่เสียสละไปเปล่าๆยังไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะ อย่างที่ นางวิสาขา เธอก็สร้างกุศลสร้างบุญกุศล มาตั้งแต่เด็ก ตอนที่ ได้ละพบในสุดท้าย เงินไม่รู้กี่ล้านกี่โกฏิ ก็เอาไปไม่ได้ แต่ พอทำบุญกุศลแล้ว บุญกุศลเอาไปได้ เพราะว่า บุญกุศลก็เป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่เรา ต้องการ ก็ถูกต้อง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องใช้ปัญญา พิจารณาว่าการสร้างคุณบุญกุศลครั้งนี้ จะตกไปถึงใคร จะเป็นของผู้ใด ที่จะ ทำให้เงินที่เราบริจาค เป็นตัวเป็นตน ให้คงเส้นคงวา เราก็พิจารณาดู พอพิจารณาแล้ว ใช่แล้ว เราบริจาค ให้แก่คนยากจน บริจาค ให้แก่คนที่ ไม่มีที่พึ่งอาศัย และบริจาค ให้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก พ้นภัยจากความเป็นทุกข์เหล่านั้น ก็ถือว่า ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องนั้นมีน้อย สิ่งที่ผิดนั้นมีเยอะ เราก็ต้องเลือกเอา เฉพาะในส่วนที่ เป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อ เราสามารถทำได้ ทรัพย์สินสมบัติต่างๆที่เราบริจาคไป ก็ไปเป็นเนื้อนาบุญ ให้แก่พวกเรา เพราะว่า เนื้อนาบุญนั้น เป็นส่วนกลาง ไม่ใช่ข้อเท็จไม่ใช่หลอกลวง ไม่ใช่ โกหกหลอกลวง เมื่อทำถูกต้องแล้ว ก็ได้ผล แจกสองต่อเป็นสี่ต่อเป็นแปดต่อ ไปเรื่อย สามารถสร้างฐานะ ให้แก่ตัวของเรา ได้ ยึดเอาถือเอา ไปเป็นเสบียงเครื่องมือ ที่เราจะสร้าง กุศลต่อไปข้างหน้าอีก วันนี้ ก็รู้สึกว่า หลวงพ่อ มีเรี่ยวมีแรงขึ้น ทำไมจึงมีเรี่ยวมีแรง มีเรี่ยวมีแรงเพราะ มาคิดถึงว่า โยมทั้งหลาย เขาก็มีการมีงาน เขายังอุตสาหะ เดินทางมาทำบุญ ถึงวัดธรรมมงคล ไกลแสนไกล ก็ไม่ย่นย่อท้อถอย จะทำกันมาเช่นนี้ เป็นเวลานานหลายปีแล้ว วัดธรรมมงคล สร้างมาตั้งแต่ 06 พ.ศ. 2506 มาถึงปัจจุบันนี้ ก็60 ปีแล้ว ท่านทั้งหลาย ท่านที่บริจาค คงคิดว่า เราบริจาคเราหายไป ไม่ใช่หายไป ยังคงอยู่ ยังเข้าสู่บวก เราบริจาคไป1 บาท มันจะกลายเป็น2 บาท บริจาคไป100 บาท มันก็จะเป็นหลายร้อยบาท เป็นกำไร กำไรทั้งชีวิต กำไรทั้ง ความเป็นอยู่ ลูกก็ดีหลานก็ดี ก็สามารถสร้างบุญสร้างกุศล ให้เป็นของเราได้ และการที่ทำได้เช่นนั้น เรียกว่า ทางบวก มาอยู่ปีหนึ่งปีหนึ่ง มาอยู่วัดธรรมมงคล5 วัน 7 วัน เพื่อทำพิธี สวดลักขีบวชชีหมื่นคน ก็ทำมาโดยตลอด และ มันเข้าไปเป็น ในกระเป๋าเรากี่หมื่น ไม่ใช่ว่า เรามาเฉยๆ เราต้องเสียค่าพาหนะ เราต้องเสียเวลาเดินทาง เราต้องเสียเวลา อื่นเยอะ แต่ว่าการเสียเวลา ที่เราเสียเวลาไปนั้น ก็เท่ากับว่า เราลงทุน การลงทุนนั้น เมื่อได้ช่องทางที่ดีที่ถูกต้อง ลงทุน100 บาทก็ได้1,000 บาท 10,000 บาท 100,000 บาท ล้านบาทนับไม่ถ้วน การได้มานั้น ได้มาด้วยการกระทำของเราเอง เรามีศรัทธา เราก็พิจารณาดูว่าที่เราศรัทธาทำไปนี้ มันเหมาะสมไหม ถูกต้องไหม บอกว่าสร้างกุฏิ บอกว่าสร้างส้วม บอกว่าสร้างถนน บอกว่าสร้างกุฏิที่อยู่ ถวายอาหารต่างๆมีหลายอย่าง ให้เราเลือก วันหนึ่งวันหนึ่ง เราก็เลือกได้ อย่างหนึ่งสองอย่าง ติดต่อกันไป ในที่สุด เราก็ กลายเป็นตัวบุญ ทำกุฏิ ก็ เป็นตัวบุญ สร้างศาลาก็เป็นตัวบุญ สร้างโบสถ์ก็เป็นตัวบุญ แม้ว่าจะน้อย แต่มันก็ มีผลขยายตัวเอง เหมือนกันกับเราปลูกข้าว ปลูกไว้ทีละเม็ด เม็ดหนึ่งโตขึ้นมา มันก็ออกเป็นรวง ออกเป็นรวงก็เป็นร้อยเม็ดพันเม็ด ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆนี่เป็นสิ่งแสดงให้เห็น ชัดเจนว่าที่เราทำบุญต่างๆนั้น ไม่ใช่ทำบุญสูญเปล่า แต่เป็นการทำบุญที่ มันเป็นกำไร ใครไม่รู้ทำบุญแล้วมันเป็นกำไร มันเป็นจริงๆน่าอัศจรรย์ สวัสดี สวดรักปีกันต่อไป สวดก็ได้บุญ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าสวดไม่ออกเสียง ได้โกดเดียว ถ้าออกเสียงแล้วมันได้เก้าโกด อย่างอิติปิโสนี่เรานึก เอา ก็ได้โกดเดียว แต่พอสวดเป็นเสียงว่าอิติปิโสภควา ได้เก้าเลยได้เก้าเลยหมายความว่าถ้าเป็นล้านก็ได้9 ล้าน อย่างนี้ มันน่าที่เราจะทำอย่างอื่นเราทำได้ เราทำเพื่อตัวเราทำไม่ได้เชียวหรือ ไม่ใช่ว่ามานอนเฉยๆมานอนเฉยๆมันไม่ได้ มันต้องพูด อย่าง พวกเราเนี่ย ก็สวดอิติปิโส สวดในใจ มันก็ได้โกรธเดียว พอออกเสียงอิติปิโส ได้กล่าวแล้ว หลายก้าวเขาก็นับไม่ถ้วน ท่านทั้งหลายอย่าไปดูถูก อิติปิโส ดูถูกไม่ได้ อิติปิโส เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนเราให้ ได้เยอะๆได้บุญเยอะๆ เวลานี้ หลวงพ่อ อายุก็ล่วงเลยมาแล้ว เท่าไหร่100 ขวบไม่ใช่ ตั้ง100 ปีสิ ว่าพระคุณแย่ ว่าอิติปิโส ท่านนี่ก็ขึ้นมาตั้งเก้าแล้ว เพราะฉะนั้น มี คนคนหนึ่ง เป็นคนขี้ขลาด ไปไหนก็กลัวนู่นกลัวนี่ วันหนึ่งก็ไปกับพระธุดงค์ เดินไปในป่า เปรตมันก็มาหลอกเอา แลบลิ้นยาวมาถึง อ้าวมาร้องเลย โยมคนที่ไปก็ บอกว่าอิติปิโส ทีเดียว ลิ้น เปรตขาดไปเลย เหลือแต่พุทโธมันก็ได้เก้าโกฏนะ นับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้น เรามาสวดรักขี อย่าไปสวดอื่นไกล สวดเท่านี้แหละ มันไม่น้อยนะ ใครว่า เป็นพระแล้วเลยบุญแล้ว ไม่ต้องสวดอิติปิโสหรอก พระองค์นั้นก็คิดผิดแล้ว ถ้าจะให้ มันยาวขึ้นไปมันก็ต้องมี ลีลาการกระทำ หลวงพ่อพา เขาบวชชีมาตั้งแต่พ.ศ. 2498 มาจนถึงวันนี้ก็60 กว่าปีแล้ว คนที่ไปสวรรค์ ก็ต้องมาบอกว่า ทำไมถึงได้ไปสวรรค์ มาอยู่ที่นี่สบายจัง ก็เพราะว่าไปสวดอิติปิโสกับหลวงพ่อนะสิ ว่างั้น อย่างนั้นเลย มันมาคนนั้นก็จำไม่ได้ จำยมจำเอาเองก็แล้วกัน เพราะฉะนั้น ก็ขอตอนนี้ ก็ขอคุยกับโยมเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็จะขอไปพักผ่อนก่อน แล้วก็พากัน ดำเนินรายการไป สวัสดี